สวัสดีครับ ผมณัฐนนท์ เวียงลอ เลขที่17ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนองานแปลนิทานภาษาจีนที่ได้รับมอบหมายมาครับ เข้ามาที่ส่วนเนื้อหานะครับ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าพจนานุกรมผู้หยิ่งยโส เรื่องเกิดขึ้นในห้องสมุดสุดกว้างขวาง มีพจนานุกรมเล่มใหญ่ที่ตั้งอยู่ในจุดที่เด่นที่สุด ดูสง่างามราวกับเป็นกษัตริย์บนบัลลังก์ วันหนึ่ง มีหนังสือเล่มใหม่ถูกนำเข้ามา หนังสือที่อยู่ข้างๆจึงกระซิบกับมันว่า เจ้ารู้กฎของที่นี่หรือไม่ หนังสือเล่มใหม่สงสัย ที่นี่เป็นที่ที่ให้คนมาอ่านเพื่อเพิ่มพูนความรู้ พวกเราต้องมีกฎด้วยหรือ ชู่ เบาๆหน่อย ถ้าพจนานุกรมเล่มใหญ่นั่นได้ยินเข้า เขาอาจตำหนิเจ้าและบางทีอาจไล่เจ้าออกไปเลย หนังสืออีกเล่มกล่าว หนังสือเล่มใหม่มองไปที่พจนานุกรมที่น่าเกรงขามและถามว่า ทำไมข้าต้องเคารพเขาด้วย พวกเราก็เป็นหนังสือเหมือนกัน หนังสืออีกเล่มหนึ่งพูดว่า ไม่ เขาสูงศักดิ์โดยกำเนิด พวกเราทุกคนต้องเชื่อฟังและเกรงกลัวเขา เพราะในตัวเขามีที่ที่รวบรวมเอาทุกตัวอักษรจากหนังสือทุกเล่มในที่นี้ไว้อยู่ หนังสือใหม่สงสัย ถ้าเขามีทุกตัวอักษรจริง แล้วห้องสมุดยังต้องการหนังสืออื่นไปทำไมอีก แต่ก็ตัดสินใจที่จะทำตามธรรมเนียมดังเดิมไว้ หนังสือเล่มใหม่จึงทำความเคารพอย่างนอบน้อมและกล่าวว่า ท่านพจนานุกรม ข้าขอฝากตัวด้วย พจนานุกรมเล่มใหญ่มิได้แม้แต่ชำเลืองมอง เพียงแค่พ่นลมหายใจออกทางจมูกเบาๆเท่านั้น หนังสือเล่มใหม่ต้องการทดสอบพจนานุกรมจึงถามว่า ข้าได้ยินว่าท่าน เพียงเล่มเดียวก็สามารถแทนที่หนังสือทุกเล่มได้ เป็นเรื่องจริงหรือ พจนานุกรมหัวเราะเบาๆ นี่เป็นเรื่องที่น่าสงสัยตรงไหน เจ้าลองเปิดหน้าหนังสือของเจ้า แล้วสุ่มตัวอักษรตัวใดก็ได้ออกมาหนึ่งตัว ข้าจะหาตัวอักษรเดียวกันกับเจ้าในหนังสือของข้าให้ดู หนังสือเล่มใหม่จึงเลือกตัวอักษร เฟย ที่แปลว่าบิน พจนานุกรมเหลือบมองหนังสือเล่มใหม่อย่างดูแคลน แล้วพลิกหน้ากระดาษอย่างรวดเร็ว ไม่นานมันก็พบตัวอักษร เฟย ที่แปลว่าบิน หนังสือเล่มใหม่จึงเลือกตัวอักษร เตี๋ย ที่แปลว่าจาน พจนานุกรมก็สามารถหามันเจอได้ในทันที และกล่าวด้วยความรำคาญว่า เจ้ามีแค่ตัวอักษรง่ายๆเช่นนี้ แล้วกล้าดีอย่างไรมาทดสอบข้า หนังสือเล่มใหม่ไม่ได้สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย มันถามต่อว่า เช่นนั้น ข้าขอถามท่านหน่อยว่า คำว่าเฟยเตี๋ย ที่แปลว่าจานบิน หมายถึงอะไร ท่านอธิบายให้ข้าฟังได้ไหม พจนานุกรมพลิกหน้ากระดาษจากต้นจนจบอยู่หลายครั้งหลายครา แต่ก็ไม่สามารถหาคำอธิบายของคำว่าเฟยเตี๋ย ที่แปลว่าจานบินได้เลย เขาหน้าแดงด้วยความอับอาย และตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่กล้าทำตัวเย่อหยิ่งอีกเลย เรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่า แม้ความรู้จะมีมากมายเนี่ย แต่ก็ยังต้องมีความถ่อมตัวและไม่หลงตัวเองครับ ความรู้ไม่สามารถทำให้เราเหนือกว่าผู้อื่นได้เสมอไป และการยอมรับข้อจำกัด และเคารพผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญในการเติบโตและพัฒนาครับ ส่วนคำศัพท์ยากๆที่ผมไม่รู้ในเรื่องนี้ก็มีเยอะมากๆครับ เพราะคำศัพท์ที่ใช้มักจะเป็นคำศัพท์ภาษาจีนเชิงวรรณกรรม หรือเชิงพิธีการครับ คำศัพท์บางคำก็มีความหมายที่ลึกซึ้งและเป็นนัยมากกว่าทำให้เข้าใจยากในตัวบริบทครับ ผมขอยกตัวอย่างมาแค่5คำนะครับ คำแรกครับ เจียวอ้อ แปลว่าหยิ่งยโสครับ คำที่สองครับ ตวนตวนเจิ้งเจิ้ง แปลว่าอย่างถูกต้อง เป็นระเบียบครับ คำที่สาม เฉินเชิ่ง แปลว่า ศักดิ์สิทธิ์ หรือเทวะครับ คำที่สี่ เสียเหนี่ยน แปลว่า สะดุดตา เด่นชัด คำที่ห้าครับ เว่ยยื่อ แปลว่า เกรงกลัว ขอบพระคุณครับ เสี่ยเสีย